วัสดีครับวันนี้อยู่กับบุญอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจบุญไปนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยบุญไม่ค่อยจะมีเวลาอัดเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำเค้กกันนะครับ ไม่ใช่เค้กวันเกิดใครกันนะครับ แต่ว่าเราจะมาทำเค้กกินกันเองเลยนะครับ ร้อยร้อยถึงวันเกิดบุญไม่ไหวครับ ต้องเป็นวันนี้ก่อนเลยนะครับ เราจะมาลองทดลองก็คือส่วนผสมแรกที่เราต้องใส่อันแรกๆก่อนเลยก็คือเนยนะครับเราจะเรียงลำดับไว้นะครับนี่เนย ต่อไปน้ำตาล แป้ง ไข่ช็อกโกแลตก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีปลา นี้เลยนะครับ ก็เนย น้ำตาล แป้ง ไข่ แล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะคะ แต่เราต้องเป็นลายๆช็อกโกแลตก่อนเลยนะครับแต่มันจะไม่เหมือนในคลิปนะคะ เพราะเขาอะจะใส่ลงไปเลยนะครับ แต่เราจะจะเอามาลายๆเพื่อให้คนกันง่ายๆเหมือนกันนะครับ ลายประมาณสองอันนี้แค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลายๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะมีเม็ดๆที่มันติดอยู่นะครับ ซึ่งมันอยู่ในช็อกโกแลตนะครับ แต่ผมเห็นมันมีแต่ช็อกโกแลตแท่งอันนี้อันเดียวนะครับ ผมก็ซื้ออันนี้มานะครับ เพื่อเอามาเป็นอุปกรณ์กันนะครับ เราจะเทลงไปเลยนะครับ เทเลยเนาะ จะใส่อันนี้ช็อกโกแลตลงไปเลยนะครับ กับเนยนะครับ ใส่ลงไป ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแล้วจะเทไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้จะได้เปล่า แล้วก็แป้งนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ น่ากินอยู่นะ แต่มันจะใช้เป็นส่วนผสมของเค้กนะคะ แล้วเราก็จะคนเลยเนาะ เราจะคนเลย เราจะมาเป็นมาสเตอร์เชฟตัวน้อยกันก่อนนะคะ นี่เราจะคน ก็คนก็ง่ายขึ้นนะครับ เท ต่อไปแล้วก็จะเทกันนะครับ คนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเทเลยนะครับ เราเท เทเหมือนที่วุ้นเคยเห็นแม่ทำบ่อยๆกับพ่อครับ เทให้หมดเลย ครับ ที่ตอนนี้กลิ่นกำลัง หอมดีเลยนะครับ เราก็จะมาเคาะเคาะเคาะเลยนะครับ ต่อไปแล้วก็อบกันนะครับ แล้วก็จะมาอบเลยนะครับ สูตรก็จะมีอันนี้นะครับ เนย น้ำตาล แป้ง ไข่ ช็อกโกแลตนะครับ ก็จะประมาณนี้เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับ ได้แล้วครับ นี่ก็พองขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แล้วกำลังอุ่นๆร้อนเลยนะครับนี่ แล้วแบบแล้วก็จะลองชิมกันนะครับ แต่ว่ามันร้อนมากนะครับ เราก็ต้องเป่าเอานะครับ รู้จะได้เปล่าครับ มันก็จะเหมือนเค้กวันเกิดเลยนะครับนี่เค้กวันเกิด ก็ไม่ค่อยร้อนมากครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเป่าก่อน อืม ก็อร่อยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ถึงแม้มันจะแบบปูดๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็อร่อยนะครับ เหมือนเค้กเลยนะครับ เหมือนเค้กจริงๆอะ ก็ผมก็ขอเพียงลาไปกลัวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกินเค้กช็อกโกแลตต่อนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ